สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เอ่อ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะ ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะ ว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยรวม การทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณมีวิจารณญาณในการรับชม มีสติในการรับฟังใช้ชีวิตให้อยู่กับความเป็นจริง ที่คุณกำลังประสบพบเจออย่าเชื่อหรืองมงายนะคะ แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์ มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวส์เวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่เป็นคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าคนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษความรักของคุณในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกเหรียญ แปดถ้วย อืม ไพ่ไม้เท้า ควีนไม้เท้า The Empress ขอไพ่ขยาย The Empress นิดหนึ่ง อ่า The Star คนโสดอะมีเกณฑ์ไปเทเขามากกว่านะเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Empress จริงๆอะ ดวงชาวราศีเมษลัคนาเมษอะ คนโสดในช่วงเนี้ย จะมีแฟนก็ได้ หรือไม่มีแฟนก็ได้ และไพ่ The Empress อะ นั่นหมายความว่าช่วงเดือนสิงหาคมอะ คุณอยู่แบบมีความสุขมากเลยนะ เพราะว่าไพ่ The Empress มันหมายถึงไพ่ราชินี ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อม ทั้งเรื่องของงานเงิน แล้วก็เสน่ห์ทางด้านความรัก แต่ว่าพอขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress อะ อันนี้บอกเลยว่าความรักที่เข้ามา เป็นความรักที่ดีแหละ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่ต้องไปดูแลเขา หรือว่าไป support เขาอะทางใดทางหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ทางจิตใจก็คือทางด้านการเงิน เพราะว่าไพ่ The Empress เนี่ยแสดงว่าคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเหนือกว่า ถ้าไม่ใช่เงินมากกว่าก็คืออายุมากกว่า อ่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่แต่ละใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่หกเหรียญและไพ่แปดถ้วย แสดงว่าในช่วงช่วงก่อนหน้านี้ชาวราศีเมษไม่โสดหรอก คนโสดหลายๆคนคือไม่ได้โสดจริงๆ อาจจะเป็นการโสดแบบมีคนคุย แต่ในช่วงเดือนสิงหาคมอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่สละตัวเองออกมาหรือว่าเอาตัวเองเดินออกมาเพราะว่าความรำคาญ <laughs> เพราะว่าที่ขึ้นมาเป็นไพ่สองใบนี้มันคือไพ่แห่งการที่แบบว่าพยายามแล้ว พยายามที่จะเรียนรู้แล้ว พยายามที่จะให้และรับความรู้สึกนั้นมา แล้วในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่าไพ่แปดถ้วยอ่ะแปดถ้วยในความหมายของไพ่มันคือการรู้สึกไม่เติมเต็ม หรือรู้สึกว่ามันไม่คลิก เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษและลัคนาเมษด้วยความที่เป็นคนใจร้อนอยู่แล้วอะค่ะ เป็นราศีธาตุไฟ มีความใจร้อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ก็จะค่อนข้างเร็ว แล้วก็การตัดสินใจเดินออกมาก็จะค่อนข้างเร็วเช่นกัน เรามองว่าอยู่ดีๆ คุณน่าจะเดินออกจากใครสักคนแล้วก็มาอยู่กับตัวเอง มาโฟกัสกับการทำงาน แล้วก็มีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเองซะมากกว่า แล้วก็ไพ่ The Empress นะคะ ขึ้นมาคู่กับไพ่ The Star อันนี้เรามองว่าคนที่คุณเทน่าจะเป็นคนทางไกลหรือไม่ก็ชาวต่างชาติต่างภาษา เพราะฉะนั้นคนโสด ชาวราศีเมษ เรามองว่าคุณเลือกเองที่จะโสด หรือความโสดสบายใจมากกว่า หรือมันเหมาะกับตัวคุณเองมากกว่าในเดือนสิงหาคุณก็เลยเลือกที่จะโสดต่อไป แต่เป็นการโสดแบบมีเพียบพร้อมงานเงินความรักดี แต่ว่าไพ่ The Empress เอ่อก็จะเป็นคนอวบเอ่อเป็นคนโสดที่อวบหรือเจ้าเนื้อนิดหนึ่ง เพราะว่าไพ่ The Empress มันเป็นไพ่ที่อุดมสมบูรณ์เนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะกินเก่งขึ้น แต่คนที่โสดมานาน ถ้าหากว่าไม่ปิดกั้นตัวเอง ถ้าหากว่าพาตัวเองออกไป นอกกรอบบ้าง ก็มีโอกาสได้เลือก เพราะว่าไพ่ The Empress น่ะมันเป็นไพ่ที่มีเสน่ห์เช่นกัน เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาอาจจะตัดสินคุณว่า เออ คุณเป็นคนน่ารัก คุณดูเป็นคนที่อบอุ่นนะ ทั้งๆที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนี่คือ ตัวเอ่อคนที่แบบใจร้อนตัวพ่อตัวแม่เลยแหละ แต่ว่ารูปลักษณ์ของคุณอาจจะดูนุ่มนวลดูซอฟต์หรือว่าดูแบบเป็นคนอบอุ่น เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา อ่ะ นี่คือดวงคนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนสิงหานะคะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ขอดูอดีตที่ผ่านมาก่อนนะคะว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไหนดูซิ คนที่มีประเด็นอดีตที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune คือการหมุนเปลี่ยน The Chariot แปดดาบ เจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่ The Devil จริงๆอ่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษก็เป็นคนไว้ใจคนยาก แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาไพ่ The Wheel of Fortune คือมีคนทางไกลหรือชาวต่างชาติ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันจะไปเน้นเกี่ยวกับชาวต่างชาติมากกว่า เพราะว่าไพ่ The Wheel of Fortune คือคนที่เหมือนใช้เวลาต่างกัน อยู่คนละไทม์ไลน์หรือ ใช้ชีวิตที่ค่อนข้างแตกต่างจากคุณ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ว่าเขาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ก็จะต้องเป็นคนที่ต่างภาคต่างภูมิภาคไปเลยไพ่ The Wheel of Fortune มีใครบางคนเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วคุณก็ดู spark กันแบบรวดเร็ว เพราะไพ่ The Wheel of Fortune กับไพ่ The Chariot อยู่ดีๆ คุณก็เปิดใจหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์แบบที่ห้ามตัวเองไม่ได้ จากที่เป็นคนที่มีกำแพงใจสูงมาก อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณเนี่ยลดกำแพงใจลง แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนเลยหรือยังไพ่ The Devil มันคือไพ่แห่งความลุ่มหลงมัวเมาและการยึดติด เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันจะ เอ่อเข้ามาแล้ว spark กันรวดเร็ว แล้วก็มีแรงของความหึงหวง และความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บเกิดความสุขและความทุกข์ในเวลาเดียวกันเลยสำหรับชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ซึ่งเรามองว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษอาจจะไม่ชอบตัวเองณเวอร์ชันนี้เลย เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมามีใครบางคน เข้ามาในชีวิตแหละ แล้วก็ทำให้มีทั้งความสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกัน เพราะว่าไพ่ The Devil นั่นหมายความว่ายังไม่ได้ไว้ใจกันมากพอ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นตัวจริงด้วย คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีประเด็นนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมษและลัคนาเมษไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นที่ดี ความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญคือการได้รับความร่วมมือในความสัมพันธ์ ควีนเหรียญ ไพ่ดาบ และไพ่ The Hangman เอาขอไพ่ขยาย The Hangman นิดหนึ่ง อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชาวราศีเมษไม่อยากไปต่อ สี่ไม้เท้า อ่ะ เรามาดูกัน ประเด็นปัญหาคือไพ่หนึ่งไม้เท้า คือความสัมพันธ์เนี้ย หลายๆคนอาจจะเพิ่งได้รับการชัดเจนหรือว่ามีการขอเป็นแฟนกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญน่ะ สามเหรียญนั่นแสดงว่าเขาอาจจะมีอดีตพัวพัน ถ้าไม่ใช่ว่าเขากำลังบอกกับคุณว่าเขากำลังจะเลิกกับแฟนเก่านะ หรืออีกในกรณีนึงก็คือเขาอะเคยผ่านการหย่าร้างมาแล้ว แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างพัวพันกับสิ่งเก่าๆ มันเหมือนกับว่ามันทำให้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษอะคิดมาก แล้วก็เครียด ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ดาบนั่นหมายความว่ามีความเครียด แล้วก็ต่อให้คุณจะรับฟังเขาแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามา แต่คุณไม่สบายใจเลยจนทำให้คุณเนี่ยมีการคิดทวนซ้ำๆว่าหรือเราควรจะหยุดความสัมพันธ์นี้ดี เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้า นั่นหมายความว่าคุณไม่มั่นใจเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปถึงฝั่งฝันได้ แล้วก็อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับอดีตของเขาด้วย ถ้าไม่ใช่ว่าเขายังไม่เลิกกับแฟนเก่าแบบสนิทอ่ะ ก็หมายถึงการที่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีพันธะอะค่ะในอดีต คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร ชาวธาตุดิน ชาวราศีพฤษภ แล้วก็ ชาวราศีเมษด้วยกันเอง คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ ว่าทั้งคู่รู้สึกอย่างไรต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ขอเริ่มที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands มันเหมือนกับว่าตัวคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องระมัดระวังแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป The Hangman ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอะหรือว่าความสัมพันธ์นี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเปลืองพลังงานชีวิตมากๆเลย แต่ในใจลึกๆก็เหมือนอยากมองหาทางที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่า The Magician The Magician นั่น ขอไพ่ขยาย The Magician The Magician กับไพ่ Queen of Wands เรามองว่าที่คุณรู้สึกอยากไปต่ออ่ะ เพราะเหมือนกับว่าชาวราศีเมษอยากลองทำให้ให้เต็มที่ อยากลองเรียนรู้ อยากลองพยายามให้เต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ก่อน ถึงแม้ว่าไพ่ The Magician จะขึ้นมา The Magician ที่ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขา present ในชาวราศีเมษลัคนาเมษอ่ะเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง แต่มันยังเป็นเพียงแค่คำพูด หรือคุณอาจจะยังไม่ได้เชื่อใจเขาทั้งหมดนั่นเอง แสดงว่าคุณค่อนข้างระมัดระวังตัวพอควร แต่ก็มีความกล้าบ้าบิ่นที่อยากจะเอาใจลงไปเล่น เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคุณคือ ช่วงนี้มันยังคงอยู่ในภาวะของความสับสนน่ะ มีทั้งความรู้สึกระมัดระวังและระแวงกับความสัมพันธ์นี้ และก็ยังมีโมเมนต์ของความรู้สึกอยากเรียนรู้อยากทุ่มให้เต็มที่อยู่เหมือนกัน คราวนี้เรามาดู energy ของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษกันบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Eight of Swords เรามองว่าเขาพยายาม present ให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอะเห็นว่าเขาอะจริงจังนะ เขาพยายามที่จะสื่อสารนะเท่าที่ดูแล้ว เขาพยายามที่จะสื่อสารแล้วก็พยายามจะทำให้ชาวราศีเมษอะรู้สึกดีที่มีเขา เพราะฉะนั้นในมุมของเขาเนี่ย ขอไพ่เปิดต่อ ในมุมของเขาไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าในที่นี้แสดงว่าเขาเองก็กำลังไฟกำลังพยายามแก้ปมปัญหาชีวิตของเขาเอง มันเป็นการ confirm ว่ามันเป็นการยืนยันว่าตัวเขาเองอาจจะยังแก้ปัญหาชีวิตของตัวเขาเองยังไม่เรียบร้อย แต่เขากำลังพยายามแก้ และเขาพยายามคาดหวังหรือพยายามทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอะเชื่อว่าเขาจะแก้ปัญหานั้นได้ และไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าเขาอยากไปต่อ เขาอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ โดยที่ไม่ฟังเสียงของคนรอบข้างเลย ต่อให้คนรอบข้างจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยถ้าจะเริ่มต้นใหม่เขาต้องเคลียร์ปัญหาของเขาก่อนนะ เรามองว่าเขาจะไม่ฟัง เขาจะแก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษอะพร้อมๆกัน และไพ่ต่อมานะคะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยมันคือเรามองว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษน่าจะไปตรงสเปคเขา หรือมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่าอุ๊ยเขาชอบคุณจังเลยเขาคุณเป็นดังคนในฝันของเขา มันจะมี feel ของคนที่เพ้อฝันนิดนึงอะค่ะในความสัมพันธ์ อ่ะคราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ เดือนสิงหาคมความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles นั่นหมายความว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการดูแลการ take care การได้รับการเอาใจใส่ แต่ถามว่าชาวราศีเมษหลับสนิทไหมบอกเลยว่าไม่ เพราะว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่เป็นความหวัง คำว่าความสัมพันธ์ที่เป็นความหวังก็หมายความว่า เอ่อมันหวังว่าจะไปต่อกันได้ แต่ณความเป็นจริงอ่ะมันยังไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษลัคนาเมษเองอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามัน success มากนักในความสัมพันธ์นี้ แต่ความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่ามัน มีความสุขร่วมกันไหม เรามองว่ามันมีความสุขร่วมกัน เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้หรือว่าไหลลื่นมากที่สุด smooth มากที่สุด รวมถึงเขาเป็นคนสนุกอะค่ะ การอยู่ด้วยกันระหว่างคุณกับเขามันก็เลยเหมือนกับว่ามีกิจกรรมมีอะไรให้ทำมีเรื่องให้พูดคุยอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งเรามองว่าเขาก็ดูนิ่งๆเงียบๆไป หรืออาจจะเป็นตัวชาวราศีเมษลัคนาเมษเองในเดือนสิงหาที่คุยที่ช่วงไหนคุยสนุกก็คือสนุกมากแฮปปี้มาก ช่วงไหนนึกจะเงียบมาอยู่กับตัวเองก็เงียบเช่นกัน และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ คิงดาบยังถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเฝ้าระวังและจับตามองอยู่ค่ะ ก็แสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แค่อยากจะเลือกกัน แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังติดปัญหาทำให้ไม่สามารถเลือกหรือวางใจกันได้แบบเต็มที่ค่ะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปคำแนะนำกันค่ะว่าถ้าอยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Romantic Feeling มันเป็นช่วงเวลาของการแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ดีต่อกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ได้รับความรักซึ่งกันและกัน ไพ่ Worth Waiting for มันมันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบได้รับความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันน่ะ ทั้งคู่พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความรักจนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย รู้สึกเหมือนกับว่าโอ้ยเราคือคู่แท้เราคือ soulmate เราคือส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งกันและกันน่ะณช่วงเวลาหนึ่งเลย แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยก็คือว่าความสัมพันธ์เนี้ย ให้คุณเนี่ยอยู่กับความเป็นจริงนะ อย่าเพ้อฝันจนเกินไป ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันยังคงมีปัญหา ก็ควรที่จะไปแก้ปัญหาให้มันเรียบร้อยก่อน อย่าอยู่ในโลกแห่งความฝันจนเกินไป ตื่นขึ้นมาดูความเป็นจริงด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยค่อยๆเรียนรู้กันได้ ในขณะเดียวกัน มันต้องเป็นการเริ่มต้นในจุดที่คลีนให้มากที่สุดนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ